นจเสร็จสวัสดีครับพว้เราเจลบอยครับผมเอ่อ viral song of เ h e y เ a r เพลงเลกการละก่อนเฮ้ยเลิกการทลาก่อนพเกันเดดย์เเลยโอยจริงนะต้องอยากด้ยนะอยากคไเจริงบางคนลืมชื่อไปแล้ว ก็จริงมก็ดีใจครับแล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเข้าชิงแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากพี่หลวในก็วันนี้มีมีอะไรพิเศษพิเศษด้วยก็ฝากด้วยครับโชว์มีโชว์ประกาศครับมีประกาศเลยมีประกาศมีโชว์พิเศษครับพวกเราก็เตรียมโชว์กันมาทำให้อย่างเต็มที่ครับผม ก็ขอบคุณแฟนนะฮะที่โหวตเพลงเอบรอบสองให้กับพวกเราเนี go, ่ยก็ขอบคุณแฟนทุกทคนนะครวันนี้จะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรก็ขอบคุณมากๆนะครับรอรอลุ่นกันนะฮะครับเ่อวานิกอพสไปเ่เียคกับหลั้อะไรนะครับเมือานิกอพ่ไปรอีนอ้ไม่ยครงรไอเลยลเลยครับเลียลจริงๆไม่มีอะไรเลยเพราะว่าไม่มีข้อมูลเพ่มเติมีแค่แบบกินไม้ัดไข่ แค like nee, ่นั้นคุยกันแค่นั้นครับแล้วก็แยกใหญ่กันว like like>? ่ไม่มีไม่กล้าถามด้วยแหละเพราะไม่ชอบรบปฏิเสธแต่แต่เรายอมรยเรเาไรอเยงไนบคือเราก็พยายามถามมาตลอดเวลาครังคืออะไรที่เ้าไม่บอกคือเอาจริงพี่เวานที่พี่ถามอ่ะผมก็รอให้เขาหลุดกันเขาบอก็อยากว่าขาไม่ยอมหลุดเลย ก็ว่าเขาอยากรู้เหมือนกันทุกคนตอบเาะว่าใครอกาสทำอะไรนะแต่ว่าาไม่ตอบไม่ตอบแล้วคนที่ไไปคะผมยังไม่รู้เหมือนกันครับอยากรู้เหมือนกันครับอยากรู้เหมือนกันไปลุ้นไปด้วยกันเนาะอยากรู้ว่าเป็นแบบพี่เราเป็นน้องเราไม่ได้พี่อนเราไม่้เล่ว่าอไ่ได้ไม่รู้เลยครับจริงจริงพี่สบายอยูไม่รู้จริงไม่รู้จริงๆครับผมผมก็สาบายเหมือนพี่ดิวเลยสาบายเลยครับสาบายไม่รู้จริงสาบาครับ คือถ้ารู้ผมจะสปอยให้สุดเลยอ่ะเกิดผมเตือนวิบอลมานะต้นปีอะใช่ครับ <laughs> อรอบคุณนะตอนนี้เราก็ผมว่าเตรียดร่างกายเตรีรยมใจ แล,แ,ลแล้วก็เดี๋ยวมีการฝึกอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราก็เหมือนไม่ได้เข้าตัวละครมานานเลยรูปร่างหน้าตาหรือสมรงถภผมก็เปลี่ยนแล้วว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับไปเป็นตัวละครแล้วต้องกลับไปเป็นคาแรคเตอร์เลยผมก็ฝากแล้วนะผมเือบอยชิลเลนซ์2ก็ฝึกได้แล้ก็จะมอะไรขึ้นมาแต่ก็จะช่วยกันนะครับ ขอบคุณครับม่ีขอบคุณครับขอบคครับ